271 หอยันเศร้าเจอการทดสอบครั้งที่ 8 ของเทพฟีนิกซ์ช่วยเหลือหมาเสี่ยวเถาในการสืบทอดตำแหน่งเทพสำเร็จลุล่วงแล้ว รางวัลขนนกฟีนิกซ์และกระดูกฟีนิกซ์จ้วงโมฮั่นการทดสอบครั้งที่ 8 ของเทพฟีนิกซ์ช่วยเหลือหมาเสี่ยวเถาในการสืบทอดตำแหน่งเทพสำเร็จแล้ว รางวัลพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น1ระดับ กงหยางโมการทดสอบครั้งที่ 8 ของเทพฟีนิกซ์ช่วยเหลือหมาเสี่ยวเถาในการสืบทอดตำแหน่งเทพสำเร็จแล้ว รางวัลพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น1ระดับขีดขณะที่เสียงของมาฮงจุนดังขึ้นพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ไหลผ่านทะเลวิญญาณของมาเสี่ยวเถาและผสานรวมเข้ากับร่างของจวงโมฮั่นและคนอื่นๆอย่างแม่นยำในชั่วพริบตาออร่าอันน่าเกรงขามของยอดฝีมือทั้ง3จากโรงเรียนชเรกก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า จ้วงโมฮั่นผู้สืบทอดตำแหน่งของลู่ชิงครอบครองแหวนวิญญาณอายุ100,000 ปี2วงและกระดูกวิญญาณอายุ100,000 ปี2ชิ้น ศิษย์นั้นเหนือกว่าอาจารย์และในวัย60กว่าปีเขาก็ได้บรรลุความสำเร็จเช่นเดียวกับปู่ของเขาอาจารย์จ้วงโดยกลายเป็นสุดยอดปรมาจารย์ระดับ98ตอนนี้หลังจากได้รับรางวัลจากการทดสอบศักดิ์สิทธิ์พลังวิญญาณของเขาได้ทะลุระดับ99แล้วซึ่งเป็นจุดสูงสุดของพลังทั้งหมดเขายังเหนือกว่าเทพแห่งการรักษาหวังเซียนเอ๋อไร้กลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณประเภทการรักษาอันดับหนึ่งอย่างไม่มีข้อโต้แย้งในทวีปนี้ กงหยางโมด้อยกว่าเล็กน้อยแต่ด้วยรางวัลจากการทดสอบศักดิ์สิทธิ์พลังวิญญาณของเขาจึงสูงถึงระดับ95ส่วนเหยียนเศร้าเจ๋อแม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลพลังวิญญาณแต่เขาก็ครอบครองกระดูกของสัตว์เทพฟีนิกซ์อยู่ ด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันที่ถึงขีดจำกัดแล้วเขาอาจจะสามารถพัฒนาต่อไปและกลายเป็นเทพได้ที่ระดับ100ในชั่วพริบตาต่อมาเสียงร้องของนกฟีนิกซ์ก็ดังก้องออกมาจากภายในสำนักวิชาการต่อสู้ สิ่งที่ตามมาคือแรงกดดันจากเบื้องบนมาเสี่ยวเถาเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าเสื้อคลุมลายฟีนิกซ์เพลิงของเธอเปล่งประกายเจิดจรัส นับจากวันนี้เป็นต้นไปเทพฟีนิกซ์ซึ่งเป็นเทพเจ้าลำดับรองจะถูกแทนที่ ในดินแดนแห่งเทพเจ้าภายในรังนกฟีนิกซ์ออร่าของหมาหงจุนสั่นสะเทือนและกฎแห่งนกฟีนิกซ์ก็หดหายไปราวกับคลื่นเหลือเพียงพลังเทพระดับ128หรือ129เท่านั้น ในขณะนั้นเทพเจ้าทั้งหมดในแดนเทพต่างรับรู้ได้ว่าเทพฟีนิกซ์ได้ถูกแทนที่แล้ว หลังจากสละสถานะเทพฟีนิกซ์แล้วหมาหงจุนก็ก้าวออกจากรังฟีนิกซ์เป็นครั้งที่2ในรอบหลายสิบปี เขาเดินทางมาถึงป่าหินเก้าสีและพบกับหนิงหลงหลงและคนอื่นๆทั้ง5คนยังคงเหมือนเดิมทุกประการ หลังจากดื่มเหล้าอย่างหนักมาหลายวันหมาหงจุนก็เดินทางมายังด้านนอกป่าแห่งชีวิตเพียงลำพังเพื่อลาออกจากตำแหน่งเทพแห่งการทำลายล้าง แม้แต่เจ้าของที่ดินก็ไม่มีธัญพืชเหลือเฟือและเมื่อเทพเจ้าสละตำแหน่งแล้วพวกเขาก็ต้องออกจากแดนเทพภายในระยะเวลาที่กำหนดฝ่าบาทพระโอรสของพระองค์ทรงประสงค์จะลาออก ในชั่วพริบตาต่อมาทางเดินในป่าแห่งชีวิตก็แยกออกและร่างสีม่วงก็ปรากฏขึ้น เสียงของเทพแห่งการทำลายล้างนั้นทุ้มต่ำและน่าเกรงขามอารมณ์ที่ซับซ้อนฉายแววอยู่ในดวงตาสีม่วงของเขาเจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการออกจากแดนเทพแม้ว่าเจ้าจะสูญเสียตำแหน่งเทพไปแต่ด้วยพลังเทพของเจ้าเจ้าก็ยังสามารถเป็นนักบวชได้ หมาหงจุนโค้งคำนับอย่างนอบน้อมผมสีแดงเพลิงของเขายังคงเปล่งประกายในแสงอ่อนๆของแดนเทพ ฝ่าบาทภารกิจของข้าพเจ้าสำเร็จแล้วเจ้าหญิงพีชน้อยได้รับสืบทอดตำแหน่งอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็สบายใจแล้วการอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ชะตาชีวิตของข้าพเจ้าในที่สุด เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาสะท้อนทะเลหมอกอันกว้างใหญ่ไพศาลในระยะไกลราวกับว่าเขาสามารถทะลุผ่านม่านหมอกนั้นไปมองเห็นภูเขาและแม่น้ำของดาวโตวอหลัวรวมถึงชีวิตประจำวันของผู้อยู่อาศัยได้ ฉันอยากกลับไปที่ทวีปโตวอหลัวและไปดูบ้านเกิดของฉัน เทพแห่งการทำลายล้างนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งสายตาของเขากวาดมองไปทั่วพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่ออกมาจากหมาหงจุนซึ่งแม้จะยังคงพลุ่งพล่านอยู่แต่ก็ปราศจากความผันผวนของกฎแห่งเทพแล้วในที่สุดเขาก็พยักหน้า ได้สิข้าจะยกเว้นให้และอนุญาตให้เจ้าเข้าสู่แดนเทพเป็นการชั่วคราว แต่จำไว้ว่าอย่าใช้พลังเทพของเจ้าในทางที่ผิดในโลกเบื้องล่างและทำลายความสมดุลของภพภูมิ ขอบคุณพระองค์ผู้ทรงเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงประทานพรตามคำขอของข้าพเจ้า แววตาของหมาหงจุนฉายแววซาบซึ้งใจ นี่เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว ไป เทพแห่งการทำลายล้างโบกมือและลำแสงสีม่วงก็พุ่งลงสู่ฝ่ามือของหมาหงจุน แปรเปลี่ยนเป็นเหรียญโบราณที่มีอักษร การทำลายล้าง สลักอยู่ ด้วยพระราชกฤษฎีกานี้ท่านสามารถเดินทางไปมาได้หนึ่งครั้งผ่านศูนย์กลางแห่งแดนสวรรค์ โปรดใช้ด้วยความระมัดระวัง หมาหงจุนเก็บเครื่องรางลงอย่างเคร่งขรึม โค้งคำนับอีกครั้งแล้วหันไปทางศูนย์กลางของแดนเทพ อีวิลเหลือบมองสัญลักษณ์ของเทพแห่งการทำลายล้าง จากนั้นจึงเปิดศูนย์กลางอาณาจักรเทพให้แก่หมาหงจุน ขอพระเจ้าฟีนิกซ์ทรงโปรดช่วยด้วย ขอบคุณฝ่าบาท หมาหงจุนโค้งคำนับปีศาจเล็กน้อย จากนั้นแปลงร่างเป็นนกฟีนิกซ์และทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ร่างสีแดงเพลิงปรากฏเป็นเงาดำตัดกับเมฆหมอกอันงดงามแห่งแดนสวรรค์ เสียงร้องอันไพเราะดุจดังนกฟีนิกซ์เผยให้เห็นถึงความเบาบางและจิตวิญญาณที่ไร้การควบคุมซึ่งสาบสูญไปนานแสนนาน ภายใต้สายตาที่เฝ้ามองของเหล่าเทพ เขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแห่งแดนเทพ ผ่านตรงไปยังขอบเขตของแดนเทพและทุ่งดวงดาว ในที่สุดหลังจากล็อกเป้าหมายไปที่ดาว Douluo ได้แล้ว พวกเขาก็ทะลุผ่านเยื่อกั้นเขตแดนไปได้ ในเวลาเดียวกัน ที่ชเรกอะคาเดมี่บริเวณหน้าทะเลสาบโกลเด้นเลคใต้รูปปั้นของเหล่าปีศาจทั้ง7ตัวจากเรื่องชเรกมีชายร่างท้วมเล็กน้อยสวมชุดคลุมนกฟีนิกซ์ปรากฏตัวขึ้น การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของบุคคลใหม่ในสถาบัน โดยเฉพาะในพื้นที่หลักย่อมดึงดูดความสนใจของสมาชิกผู้ทรงอิทธิพลของสถาบันชเรกเป็นธรรมดา ในชั่วพริบตาต่อมาออร่าที่มีชื่อเรียกหลายสิบดวงก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า หนึ่งในนั้นอยู่นอกเหนือขอบเขตความสามารถของปรมาจารย์วิญญาณอย่างสิ้นเชิง ในเวลาไม่นานชายร่างท้วมเล็กน้อยก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยผู้คนนับสิบ ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากทิศทางของศาลาทองคำ เสียงดังกึกก้องราวกับฟ้าร้อง ท่านครับทำไมท่านไม่มาทักทายพวกเราที่โรงเรียนชเรกล่ะครับ ขณะที่เขากำลังพูดพลังที่ดูเหมือนจะมาจากภายในก็พลุ่งพล่านออกมา และสีหยินหยางก็ปกคลุมท้องฟ้าของชเรกทั้งหมด เหล่าผู้ฝึกฝนวิชาการต่อสู้คนอื่นๆก็มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เช่นกัน และออร่าอันน่าสะพรึงกลัวก็แผ่กระจายไปบนท้องฟ้า ความวุ่นวายนี้ยังดึงดูดความสนใจของบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในภูมิภาคอีกด้วย ในสำนักฝึกฝนการควบคุมจิตวิญญาณ Douluo พิษอมตะซึ่งกำลังวิจัยกระสุนปืนใหญ่ควบคุมจิตวิญญาณระดับ 12 อยู่จู่ๆก็เงยหน้าขึ้นและหลังจากสัมผัสได้ถึงออร่าของซวนจือก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ในบรรดาปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ฮั่วหยูหาวเป็นคนที่ตรงไปตรงมาที่สุด เขาใช้มือทั้งสองข้างฉีกทะลุห้วงอวกาศและเคลื่อนที่ไปยังร่างจริงของโรงเรียนชเรก ในขณะนั้นชายอ้วนหันสายตาจากรูปปั้นปีศาจทั้ง7ของชเรกต้นฉบับแล้วมองไปรอบๆ เมื่อสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของชเรกอะคาเดมี่ในอีกหมื่นปีต่อมาเขาก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้า ถูกต้องแล้วมีพระหนึ่งรูปผู้มีระดับลิมิต Douluo 3คนผู้มีระดับซูเปอร์ Douluo 27 คน และผู้มีบรรดาศักดิ์อีก61 คน อาจารย์ครับโรงเรียนชเรกจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปอีกหมื่นปีเลยครับ เมื่อได้ยินเสียงพึมพำของชายอ้วนเหล่าปีศาจทั้ง7แห่งชเรกก็ขมวดคิ้ว ทันใดนั้นคนตาคมคนหนึ่งก็สังเกตเห็นว่าชายอ้วนคนนี้มีหน้าตาคล้ายกับหมาหงจุนบรรพบุรุษของเหล่าปีศาจทั้ง7ในเรื่องชเรกอย่างมากดวงตาของพวกเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกใจ ท่านคือบรรพบุรุษของหมาหงจุนใช่ไหม เมื่อได้ยินเช่นนั้นซวนจือซึ่งกำลังถือไก่ย่างอยู่ก็คลายสีหน้าลง เขาเองก็สงสัยว่าทำไมเทพเจ้าถึงปรากฏตัวขึ้นในสำนักอย่างกระทันหัน ปรากฏว่าบุคคลผู้นี้ผู้ซึ่งได้ส่งต่อตำแหน่งอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เซียวเถาได้ลงมาสู่โลกมนุษย์แล้ว ทุกท่านครับผมคือหมาหงจุน ชายอ้วนคนนั้นมีรอยยิ้มอบอุ่น เขาไม่สนใจผู้คนมากมายในชีวิตมีเพียงภรรยาของเขาไปเฉินเซียงและอาจารย์ของเขาฟลานเดอร์เท่านั้น สถานที่ที่ฉันใฝ่ฝันอยากไปคือชเรกอะคาเดมี่ นี่คือจุดสูงสุดของผลงานตลอดชีวิตของอาจารย์ของเขา และยังเป็นสถานที่ที่เขาเติบโตขึ้นมาด้วย หลังจากแยกจากกันมาหลายทศวรรษทวีปโตวอหลัวก็ดำรงอยู่มานานนับพันปีแล้ว สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปผู้คนจากไปและความคิดถึงอดีตก็หายไปแล้ว ส่วนจือพร้อมด้วยนักเรียนชเรกอีกหลายพันคนร่วมสักการะท่านบรรพบุรุษหมาหงจุน ผู้คนจำนวนมากต่างพากันคุกเข่าลง เหล่าผู้มีอำนาจที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของทวีปนั้นไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่เต็มใจ ทุกคนโปรดยืนขึ้น พลังเทพของหมาหงจุนพลุ่งพล่านและด้วยการโบกมือเพียงครั้งเดียว เขาก็ยกทุกคนขึ้นไปในอากาศ ในขณะเดียวกันช่องว่างข้างๆเขาก็ถูกกระแทกเปิดออกด้วยหมัด และฮั่วหยูหาวก็ก้าวออกมาจากรอยแยกของมิติ พลังอำนาจมหาศาลที่แผ่ออกมาจากดอกไม้เหล่านั้นทำให้เมืองชเรกทั้งเมืองสั่นสะเทือน ท่านผู้อาวุโสส่วนศัตรูอยู่ที่ไหน ก่อนที่เขาจะพูดจบก็มีร่างอีกสองร่างเดินเข้ามาจากระยะไกล รัศมีของคนคนหนึ่งนั้นร้อนแรงราวกับดวงอาทิตย์ที่แผดเผาฟ้าดิน อีกคนหนึ่งมีรูปร่างใหญ่โตและร่างกายของเขาสามารถทำลายมิติของอวกาศได้ทุกที่ที่เขาไป ผู้มาใหม่เหล่านั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตู้ปู้ซี่และจิงหงเฉิน เวลาผ่านไปหลายปีและทั้งสองได้กลายเป็นเทพเจ้าในอีกรูปแบบหนึ่งหลังจากลงมายังโลกมนุษย์ หมาหงจุนพักอยู่ที่โรงเรียนชเรก2-3 วัน ก่อนจะเดินทางไปยังสำนักวิชาการต่อสู้ที่ซึ่งเขาได้พบกับหมาเสี่ยวเทาผู้เป็นศิษย์ของเขาด้วยตนเอง หลังจากพักอยู่หลายวันอูจงก็เดินทางมาถึงเหนือแดนเหว และใช้เวลาหลายวันติดต่อสื่อสารกับลู่ชิง ก่อนจะเดินทางกลับไปยังทวีปโตวอหลัวในที่สุด ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในอาณาจักรโตวอหลิงพวกเขาได้ค้นพบสายเลือดของตระกูลหมิงที่สืบต่อมาจากอดีตนกนางแอ่นหางแหลมที่เคยเร็วเหลือเชื่อ บัดนี้ได้เสื่อมถอยลงกลายเป็นเพียงวิญญาณนักรบของนกนางแอ่นธรรมดา และสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลไปก็เป็นเพียงราชาวิญญาณเท่านั้น หมาหงจุนรู้สึกผิดต่อภรรยาของเขาไปเฉินเซียงมาโดยตลอดดังนั้นเขาจึงพยายามแก้ไขความผิดด้วยการแต่งงานกับเธอ ตระกูลไปได้คัดเลือกทายาทรุ่นเยาว์ที่มีพรสวรรค์ที่สุด5คน และใช้เลือดเทพฟีนิกซ์ของตนเองในการกลั่นกรองพวกเขา จนในที่สุดวิญญาณนักรบของทั้ง5คนก็พัฒนาไปเป็นฟีนิกซ์ทองหยกขาวได้สำเร็จจากนั้นเขาก็รับหน้าที่ดูแลตระกูลไปเป็นเวลาถึง20ปีเต็ม โดยทุ่มเทฝึกฝนผู้นำตระกูลไปซึ่งเป็นราชาแห่งวิญญาณให้กลายเป็นผู้ทรงพลังระดับ Douluo และออกตามหาแหวนวิญญาณอายุ100,000 ปีให้เขาด้วยตัวคนเดียว20ปีต่อมา หมาหงจุนได้ทะลุผ่านห้วงอวกาศและออกจากดาวโตวอหลัว หลังจากกลับไปยังแดนเทพเขาได้มอบตราสัญลักษณ์ของราชาเทพแห่งการทำลายล้างและบินไปยังขอบของกาแล็กซี่ ในช่วง20ปีที่ผ่านมาอ่าวหงเฉินและเพื่อนตัวน้อยทั้ง5ของเขาก็กลายเป็นเทพเจ้าไปแล้วเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงของเทพเจ้าแห่งธาตุทั้ง5ได้ก่อให้เกิดความปั่นป่วนในแดนเทพ อูหมิงสืบทอดตำแหน่งเทพแห่งดวงอาทิตย์ ในขณะที่พลังเทพของคนอื่นๆรวมถึงจางเล่อซวนหมาเสี่ยวเถาและหลิงลั่วเฉินล้วนเกินระดับ130 ภายใต้การบัญชาการของหลิงลั่วเฉินยังมีเทพรองระดับ2 2องค์และเทพรองระดับ3อีก4องค์ที่ถือกำเนิดขึ้นด้วย มู่อีนอได้รวมแก่นแท้ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ก่อให้เกิดดอกไม้แห่งหยินหยางดอกไม้แห่งพลังหยินหยางและดอกไม้แห่งเทพหยินหยางจนกลายเป็นเทพระดับหนึ่งที่ไม่ธรรมดา เซียนพิษ ฝุ่นแดงกระจกและเสวียนจือต่างก็สร้างดอกไม้หยินหยางและดอกไม้พลังหยินหยางขึ้นมา กลายเป็นเทพระดับสองที่ไม่ธรรมดา ส่วนเทพเจ้าระดับที่3และนักบวชทางเลือกอื่นๆนั้นมีอยู่มากมายหลายสิบองค์ ในเวลาเดียวกันฮั่วหยูหาวก็สามารถรวมพลังสามดอกไม้แห่งแก่นแท้พลังปราณและพลังวิญญาณได้สำเร็จและพลังการต่อสู้ของเขาก็ก้าวเข้าสู่ระดับเทพราชา หลังจากได้รับคำติชมดอกไม้ทั้งสามของลู่ชิงได้รวมตัวกันเป็นผลไม้แห่งเต๋าซึ่งกลายร่างเป็นตัวอ่อนใหม่ทำให้เขาสามารถก้าวไปสู่ระดับตัวอ่อนแห่งเต๋าได้ ระดับตัวอ่อนแห่งเต๋าถือว่าเป็นระดับที่สูงกว่าระดับราชาเทพแล้ว เมื่อทะลุขีดจำกัดได้แล้วหลู่ชิงก็ตบหน้าเซียนราชาแห่งห้วงเหวจนตายรวบรวมพลังต้นกำเนิดแห่งห้วงเหวด้วยมือข้างเดียวและช่วยให้เจตจำนงแห่งดวงดาวของโตวอหลัวกลืนกินพลังต้นกำเนิดแห่งห้วงเหว70 ปีต่อมาลู่ชิงได้ย้ายร่างไปยังดาวโตวอหลัวและกลืนกินต้นกำเนิดของแดนเหวได้สำเร็จต้นกำเนิดนั้นได้รับการยกระดับและเขาได้รับการเลื่อนขั้นเป็นดาวเทพ จางเล่อซวนผู้ซึ่งได้รวมกลุ่มดาวโตวอหลัวเข้าด้วยกันแล้วยังได้รวบรวมโชคลาภรวบรวมพลังแห่งเทพและพระราชทานบรรดาศักดิ์แก่เหล่าเทพไปพร้อมๆกัน ด้วยพลังแห่งดวงดาวศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดินีจางเล่อซวนจึงก้าวเข้าสู่ขอบเขตของราชาเทพ บรรดาพระสงฆ์พลเรือนและทหารระดับแนวหน้าภายใต้การบังคับบัญชาของเขาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเทพเจ้าชั้นหนึ่ง ใต้พวกเขาลงมาเจ้าหน้าที่ระดับสูงลำดับที่2อีก10คนได้รับตำแหน่งเทียบเท่าเทพระดับที่2มีเทพเจ้าระดับที่3 36องค์และนักบวช108คน ความวุ่นวายนี้สั่นสะเทือนแดนเทพและเหล่าเทพชั้นหนึ่ง10องค์ได้ลงมายังโลกมนุษย์แต่ก็ถูกฮั่วหยูห่าวทำลายล้างด้วยหมัดเดียว สงครามแห่งเทพเจ้าลู่ชิงยืนอยู่สูงบนก้อนเมฆสายตาเพียงแอวบเดียวของเขาก็ทำให้เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่2องค์แห่งการทำลายล้างและชีวิตตกตะลึง จีตงและเหลียนเหยียนสองเทพราชาผู้ยิ่งใหญ่สามารถต้านทานราชาแห่งมังกรเงินในยุคที่แข็งแกร่งที่สุดได้เท่านั้น ราชาเทพอสูรผู้ถือฝักดาบต่อสู้กับฮั่วหยูห่าวหนิงเทียนและเสี่ยวเสี่ยวเพียงลำพัง เวลาผ่านไปหลายปีและทั้งสามคนก็เติบโตเปี่ยมไปด้วยพลังและความกระฉับกระเฉง หลังจากศึกอันดุเดือดดาบเทพอสูรก็แตกหักตรีศูลเทพทะเลก็แตกกระจายและพระพุทธรูปถังที่ยับยุยี่ก็ถูกนำมาวางไว้ณศูนย์กลางแห่งแดนเทพ เสียงห้าเสียงดังขึ้นพร้อมกันเราขอเรียนด้วยความเคารพว่าท่านอาจารย์โปรดกำกับดูแลการประหารชีวิตของถังเสินหวางด้วยขีด